สวัสดีครับ Yongchai Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ กาต้มน้ำร้อนนะครับ ก็ อันนี้ของยี่ห้อ MEX เนาะ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนนะครับเนี่ย อ่าเรามาดูภายนอกกันก่อน อันนี้ กล่องเนี่ย มันผมผมเห็นครั้งแรกนะ ผมว่ามันเหมาะสำหรับการ ซื้อไปฝาก คนที่เขาขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าเป็นของขวัญอะไรแบบเนี้ย กับเพื่อนกับแฟนกับพ่อแม่อะไรแบบเนี้ยครับ ผมว่าหิ้วไปเงี้ย มันดูดีมากเลยนะ มันมันเหมาะเออมันเหมาะกับการเป็นของฝาก แล้วมันสวยมากนะข้างในอ่ะ อ่ะเดี๋ยวดูข้างนอกก่อนอันนี้เป็นหน้าตาของสินค้านะครับ ก็ อ่ะตัวนี้เห็นเลยว่า หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็ใส่น้ำเข้าไปได้ หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วก็ อันนี้คือกำลังไฟเนาะกำลังไฟ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ หมายความว่า ถ้าถ้าเรา กดเครื่องทำงานเนี่ย มันจะดึงไฟ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์คือ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ถ้าสมมติว่าต้ม หนึ่ง ชั่วโมงไม่ไม่หยุดต้มเลยนะ แต่แต่ความจริงแล้วมันไม่ถึงหรอกนะ แต่นี่มันแค่สมมติเฉยๆ ต้ม หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ มันจะกินไฟเท่ากับ หนึ่งจุดสี่ หน่วย หน่วยละ สี่ บาทหน่อยๆเนาะ ก็เท่ากับคูณเข้าไป หนึ่งจุดสี่ ก็ได้ประมาณสัก หก บาท คือต้ม หนึ่ง ชั่วโมงอ่ะ จ่ายค่าไฟ หก บาท ซึ่ง ซึ่งต้มครั้งหนึ่งอ่ะ มันแป๊บเดียวที่สุดเลย แบบว่าหลักนาที หนึ่งถึงสอง นาทีมันก็ร้อนแล้วอะครับ ซึ่งมันใช้ไฟแบบหลักสตางค์คือมันถูกมาก มันถูกที่สุดเลยอ่ะฮะ โอเค มาผ่านกันไปเลย แล้วเรามาดูด้านนี้กัน ก็อันนี้เป็นเป็นอ่าเป็นเป็นบาเรลเนาะเอ้ยเป็นเป็นผู้ผลิตราราเบล อ่าเป็นภาษาไทย ทีนี้ก็เรียกเขียนเหมือนเดิม หนึ่งจุดห้า ลิตร อ่า บอกชื่อรุ่นอะไร ยี่ห้ออะไร หนึ่งจุดห้า ลิตร ใช้ไฟเท่าไหร่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์เนาะอือฮึแล้วก็บอกขนาดสินค้าเนาะก็ ยี่สิบสองคูณสิบห้าจุดหกคูณยี่สิบห้าจุดสี่ เซนนะ ก็บอกวันผลิตด้วย บอก อันนี้ อันนี้เดือนกันยานะ แล้วผมซื้อมาก็ก็เดือนนี้เลย ก็กันยาเหมือนกัน ปีหกเจ็ดเนาะ แล้วก็ผลิตที่ประเทศจีนนะ อ่า จีนเป็นผู้ผลิตนะ แต่ว่ามีบริษัทในไทยเนี่ย อ่า เอาเข้ามาขาย ครับผม แล้วก็บอกราคา อ่า ราคาก็ตามนี้เลย แต่ผมไม่รู้นะว่าราคาในตะกร้าที่ช่องผมอ่ะ มันขึ้นเท่าไหร่ แต่ผมเชื่อเลยว่าไม่ถึงช่องผม อ่า ที่ ที่มันขึ้นในตะกร้า ดู ดูตรงมุมซ้ายล่างนะครับ มันจะมีตะกร้าอยู่เนาะ กดเข้าไปดูราคาได้เลย เชื่อได้เลยว่าไม่ถึงแน่นอน อาจจะไม่ถึง หนึ่งพัน บาทด้วย อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆลองกดดูแล้วกัน ครับผม ก็อันนี้อีกด้านหนึ่ง อ่า ก็ประมาณนี้ นี่ โอเค อันนี้ก็ มา ดูตัวเครื่องกันเลย มาเดี๋ยวผมเปิดเลยครับ เปิดมา เปิดมาก็จะเป็นคู่มือ คู่มือเนี่ยเขาบอกเกี่ยวกับความปลอดภัยเนาะ เวลา เสียบปลั๊กถอดปลั๊ก มือห้ามเปียกอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ควรเอาไปจุ่มล้างในน้ำไอตัวไอตัวฐานฐานรองมันอะนะที่ที่มันตัวจ่ายไฟอะนะไม่ไม่ควรจุ่มลงไปในน้ำอะไรแบบนี้ครับ ก็สำหรับกาต้มน้ำอะสำหรับผมนะ ล้างแค่ด้านในแล้วก็เช็ดแห้งก็พอแล้วด้านนอกเอาฟองน้ำชุบหมาดๆเช็ดก็พอแล้วไม่ไม่ต้องจุ่มนะครับ ก็มันมี อุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่ ส่วนด้านในก็เป็นเมนูภาษาไทยเนาะแล้วก็ เออมันเป็นภาษาไทยแล้วก็กับภาษาอังกฤษเนาะก็ส่วนใหญ่ก็เป็น เกี่ยวกับความปลอดภัยเกี่ยวกับ ระวังความร้อนให้ค่อยๆเทอะไรประมาณนี้ผมอ่านแล้วก็มีเท่านี้มีหลักๆก็มีเท่านี้ไม่ไม่มีอะไรพิเศษเพิ่มขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวดูในตัวเครื่องมีอะไรอีก อันนี้ฐานรองที่ผมบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องเอาไปจุ่มน้ำเนาะเดี๋ยวมันจะเสียนะซึ่งมันก็ไม่น่าจะต้องจุ่มน้ำล้างอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปลั๊กก็เป็นปลั๊กแบบสามตานะครับเป็นปลั๊กสามตา ก็มี line neutral ground เหมือนเดิมก็เสียบปลั๊กบ้านเราได้เลยก็ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ธรรมดาปกติเลย เดี๋ยวดูความยาวสายก่อน ความยาวสายประมาณสัก ห้าสิบเซน ยาวประมาณห้าสิบเซนครับยาวห้าสิบเซน ได้อยู่ อ่ะโอเคอันนี้ผ่านไปนะอันนี้ดูด้านหน้า อันนี้ดูด้านหลังอ่ะก็จะบอกว่าใช้ไฟเท่าไหร่นะ สองร้อยยี่สิบโวลต์ถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์ก็บ้านเราพอดี ครับผมอ่ะ มาผ่านไปแล้วในกล่องมีอะไรอีก มีนี่ อันนี้คือสมุดรับประกันเนาะ อันนี้ทำมาดีมากนะมันมันดูเหมือนกับอ่า ก็เรียกอะไรเล่มเล่มทะเบียนบ้านเล่มทะเบียนรถอ่ะเออ <laughs> ก็ เราเข้าไปเลยอ่าสแกนตรงนี้เลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยออนไลน์ออนไลน์ เขาเรียกว่าลงทะเบียนแบบออนไลน์สแกนเข้าไปเลยอ่าแล้วก็พิมพ์ serial serial number เข้าไปอ่าแล้วในเนี้ยก็จะบอกว่าอ่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยเดี๋ยวผมเอาดูของเราเลยอ่า กาต้มน้ำนี่กาต้มน้ำไฟฟ้ามองเห็นไหมนี่นี่นี่ กาต้มน้ำไฟฟ้านี่เห็นไหม ข้างบนจะเขียนว่าครัวเรือนเนาะกับธุรกิจนะถ้าเอาไปใช้ครัวเรือนก็จะรับประกันหนึ่งปีนะครับ อ่าส่วนถ้าใครซื้ออย่างอื่นก็ดูตามนี้ไปอ่าว่ารับประกันกี่ปีหนึ่งปีสองปีอะไรก็ว่าไป อ่ะโอเคอันนี้สมุดรับประกันอ่าสแกนกันไปได้เลยแล้วก็กรอกข้อมูลตามใส่ serial number ที่มาติดมากับเครื่องเนี่ยนะครับลงเข้าไป ก็เหมือนสินค้าทั่วไป มามาดูตัวเครื่องกันเลย นี่ อ่ามาดูภายนอกกันก่อน โอ้ย นี่อ่าดูภายนอก สวยมากนะ ทรงมันดูดีมาก นี่มียี่ห้อ MEX ตรงนี้ แล้วก็มี อ่ากิ๊บเก๋ <laughs> เป็น อ่าคล้ายๆกับกระดาษยืดๆติดมาให้ด้วยสวยดีอ่ะโอเคดูดิ อ่า แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มกดทำงานเนาะเวลาเวลาใส่น้ำลงไปแล้วเนาะเราก็ใส่ไปที่เรากดลงตึ๊ดพอพอมันร้อนมันจะเด้งตึ๊กมันจะตัดไฟเองนะโอเคอันนี้ดูรอบๆมันก่อนอ่ะดู วัสดุ ข้างนอกเนี่ยเป็นพลาสติกนะเนี่ย ได้ยินเสียงไหมเสียงพลาสติก อ่ะดูด้านล่าง ตอนนี้พลาสติก ฝา ฝาข้างนอกตรงนี้เป็นพลาสติกนะ ด้ามจับ ก็เป็นพลาสติกเหมือนกัน โอเครอบๆนี่คือพลาสติกหมดเลยตัวนี้เป็นปุ่มเปิดฝานะเป็นปุ่มเปิดฝาอ่ะเปิดเลยชึบนี่ เปิดฝามานี่ข้างในตอนนี้เป็นเหล็กครับ เหล็กสเตนเลสสามศูนย์สี่นะ อ่ะดูด้านในนี่ นี่เห็นไหม อ่ะ ในเนี่ยเขียนว่า SUS สามศูนย์สี่ MEX แล้วก็ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะข้างล่างนู้นเห็นไหมเห็นเห็นข้างในไหมเวลาเราเทน้ำเข้าไปเนาะน้อยที่สุดคือครึ่งลิตรนะใส่ครึ่งลิตรถ้าน้อยกว่านั้นอ่ะบางทีเครื่องอาจจะไม่ทำงานก็ได้ อ่ามันมันเป็นระบบ safety ของเครื่อง อ่าฮะข้างใน เป็นสเตนเลสนะนี่สเตนเลสโอเค มา อันนี้ผมยังไม่ได้ลองเลยนะ เดี๋ยวผมจะ ลองให้เพื่อนๆดูด้วยต้มจริงเลย ดูดีว่าใช้เวลานานแค่ไหนผมจะใส่น้ำไปหนึ่งลิตรแล้วกัน แล้วดูว่า นานแค่ไหนกว่าจะกว่าจะร้อน มา เดี๋ยวเริ่มกันเลย มาเดี๋ยวผม เติมน้ำเลย ผมเติมน้ำให้ดูเลย น้ำผมเนี่ย หนึ่งจุดห้า ลิตรพอดี อันเนี้ยก็รับได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรพอดีเดี๋ยวเราดูว่า เติมแบบเต็มๆเลยแล้ว มันนานไหมมันกว่าจะร้อนมันกว่าจะตัดเนาะเอาเต็มๆกันไปเลย เราก็ดูตามขีดเอานะ โอ้ยเทเบาๆหน่อยมันหก โอเค โอเค หนึ่งจุดห้า ลิตรพอดีเต็มเปี้ย มาเราดูว่าใส่เต็ม หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ย แล้วมันร้อนเนี่ยมันล้นไหม ลองเลยอันนี้ก็หมดพอดีนะ อันนี้อันนี้ผมเติมมาเกิน นิดนึง อ่ะ แล้วทีนี้ เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้วเห็นปุ่มนี้ไหม พอกดว่ามันจะมีไฟเนี่ยนะอ่าเดี๋ยวเราดูเลย อ่ามันเป็นไฟสีฟ้าอ่านับเวลาเลยตอนนี้นาทีที่ อ่ะเริ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูนาฬิกาไว้แล้ว ว่ากี่นาทีน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรถึงจะร้อน เดี๋ยวผมไม่ตัดคลิปเลยนะ ให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันเลย ดูของจริงกันไปเลย อ่ะตอนนี้ผ่านมา สามสิบ วิแล้ว เครื่องก็ยังทำงานอยู่ ยังเงียบๆอยู่นะ มันค่อยๆทำงานอยู่ อ่ะรอไปครับ รอไป หนึ่งนาทีผ่าน ดูในดูในกล้องไฟสีฟ้า มันมันกระพริบนะ มันกระพริบกระพริบ แต่ของจริงอ่ะ ไฟเนี่ย มันนิ่งเลยนะ คือคือตาเรากับกล้องเรามันมันไม่เหมือนกันนะ คือไฟตรงนี้ครับ ไฟสีฟ้าเนี่ย คือผมดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันนิ่งเลย แต่ดูด้วยกล้องมันกระพริบกระพริบอยู่ แต่ไม่เป็นไรมันไม่เกี่ยวกับการใช้งานหรอก เฮ้ยเริ่มร้อนแล้ว สองนาทีครับเพื่อน สองนาที น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรเริ่มเดือดแล้ว ผมได้ยินเสียงแล้ว สองนาทีเองนะ ผมว่าแกะซองมาม่ายังไม่เสร็จอ่ะ <laughs> แกะเอาซองมาม่าใส่แล้วแกะใส่เครื่องอะไรแบบเนี้ย ผมว่าน้ำร้อนพอดีอ่ะ แล้วได้กินพอดี ถ้าถ้าจะกินมาม่านะ หรือว่าถ้าจะชงกาแฟก็รอแป๊บเดียวอ่ะ ได้เลยหนึ่งนาทีครึ่ง เริ่มได้ยินเสียงน้ำเดือดแล้ว ไหนบอกเพื่อนๆไว้อีกครั้งหนึ่งนะ ใส่น้ำเต็มเลย หนึ่งจุดห้า ลิตร เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเข้านาทีที่ เหลืออีกสิบห้าวิเข้านาทีที่สามตอนนี้สามนาทีครับ สามนาทีแล้ว ถ้าใส่น้ำน้อยกว่านี้มันจะเดือดไวกว่านี้นะ อันนี้ผมใส่น้ำเต็มให้ดูไงว่าถ้าเต็มๆแล้วเท่าไหร่ น้ำอุณหภูมิห้องปกติเลย สามนาที ผ่านไปแล้ว สามนาทีครึ่ง ยังเดือดอยู่แต่ยังไม่ตัด ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยองศา มันจะตัดที่หนึ่งร้อยองศานะ น้ำ น้ำเดือดสูงสุดได้แค่หนึ่งร้อยองศา จะไม่เกินนี้ละ ก็ถ้าหนึ่งร้อยองศาปั๊บก็จะตัดการทำงาน ก็จะไม่ ไม่เดือดไปกว่านั้นแล้ว สี่นาที เริ่มมีไอน้ำ เป็นไอไอออกตรงปากรูตรงนี้ละ สี่นาทีครึ่ง ห้านาทีครับ โอ้เดือดมากแล้ว ได้ยินเสียงเลย ปุ๊บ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 เลย ห้านาทีครึ่ง โอ้ย ตัดแล้ว โอเค ห้านาทีครึ่งครับ อันนี้ผมเปิดนะ โอ้ เห็นน้ำไหม นี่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  อ่ะผมจับไปดู ไม่ร้อนเพื่อน ไม่ร้อนเลย นี่ไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนเลย ฉนวนทำมาดีนะครับ ฉนวนดีมาก ไม่ร้อนเลยนี่ แต่น้ำข้างในบอกเลยว่าร้อนแน่ แต่ผมไม่จับให้ดูนะ มันร้อน แต่ข้างนอกอะ ผมจับให้ดูได้ โอเค ไม่ร้อนเลย ได้เลยแบบ แบบรู้สึกแบบอุ่นแบบน้อยมากๆอะ รู้สึก รู้สึกถึงความ ความอุ่นๆน้อยมาก แต่จับแบบแช่เลยไม่เป็นไรเนี่ย เนี่ยผมจับอยู่เนี่ย ไม่เป็นไรเลย อ่า โอเค ถ้า จบการรีวิวเท่านี้ก็คือการต้มน้ำร้อนก็ต้มน้ำร้อนนั่นแหละถูกต้องแล้ว แล้วมันก็ทำได้ด้วย ห้านาทีครึ่งน้ำเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ผมว่า ผมเคยใช้กาต้มน้ำมาแบบนี้เหมือนกันนะแต่ผมคิดว่าตัวเนี้ยเร็วกว่า โอเคสำหรับเพื่อนๆมีอะไรสงสัย หรือจะมีอะไรที่จะแนะนำผม พิมพ์สอบถามกันมาได้เลยนะครับก็มีเท่านี้ฝากไว้ด้วยซื้อของที่หน้าช่องผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ